โดนลุม
ยิงฟรีคิกเข้า
จริงเหรอ
2-0หนูยิงทั้งสองคนเลย
เก่งมากเลยสามารถหน่อยสรุปแล้ววันนี้ทำได้กี่ประตูครับ
2-0
2-0เหรอ โอ้โห เยี่ยม โอ้ยเอา สำลักเลย เอาเอา
สำหรับ
โอ้ ยืมกล้อง